ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ <laughs> ถ่ายคอนเทนต์ TikTok ไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็กำลังเซ็น photocard อยู่นะคะ ทุกคนถึงบ้านกันยังอ่ะ โอเคถึงบ้านแล้ว มาดึกใช่เลยค่ะ พี่มาดึกมากวันนี้ นี่ photocard ก็คือวันนี้นะคะ มีการบ้านทำค่ะ ก็คือเซ็น photocard ให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปญี่ปุ่นแล้ว พี่ก็เลยกะว่าจะเซ็นวันนี้ให้เสร็จเลย แล้วก็จะรีบไปจัดกระเป๋าครับ แบตเหลือ 2%หรอ ชาร์จแบตเลยค่ะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยไหมหรอ ตอนเล่นอะมันไม่ค่อยเหนื่อยหรอก แต่เอาจริงตอนนี้ก็เหมือนแบบหายแล้วอะค่ะ เหมือนแบบวันนี้พี่กินกาแฟไปต้อง2แก้วเนี่ย แล้วก็กินเอสไป1กระป๋อง กินไป1กระป๋องเลย สวัสดีครับทุกคน ทุกคนนอนกันดึกมากอะนอนกันดึกมากจริงๆ คิดถึงทุกคนครับ ยังมาไม่นานค่ะ พี่เพิ่งมาเลย โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทุกคนบอกให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ มียานวด ยานวดอะมีแล้วแต่ตอนเนี้ยขาดคนนวด <laughs> มียานวดอยู่ค่ะ มีใครมานวดให้หนูได้บ้างไหมอะ <laughs> แต่ว่าแอบให้พี่เอนวดไปให้แล้วตอนก่อนลงสนามค่ะ เพราะว่าตอนก่อนลงสนามก็แต่งหน้าเสร็จทำอะไรเสร็จก็มีเวลามาเซ็น photocard ทุกคนน่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วสำหรับ photocard <laughs> เหลืออีกเยอะเลยค่ะ เหลืออีกเยอะมาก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 เล่นเกมซะส่วนใหญ่เลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยเลยก็เลยมาไลฟ์ครับ ใช่นอนดึกมาก อาจจะดึกนิดนึงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มางานมาให้กำลังใจพวกเราทุกคนเลยแล้วก็แฟนๆของพี่ๆศิลปินทุกคนเลยที่มางานนะคะทำให้งานรู้สึกแบบสนุกอบอุ่นขึ้นเลยอะแบบว่า enjoy สุดๆ นี่ โชว์โชว์โชว์ <laughs> สนุกจริงหายเหนื่อยเลย ดีใจจัง ดีใจที่ทุกคนหายเหนื่อย แล้วก็สำหรับพี่ที่เดินทางมาไกลนะคะ ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะ ถ้าแบบ เหนื่อยหรืออะไรก็ นอนพักกรุงเทพก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อีกวันค่อยกลับจะได้แบบปลอดภัยนะคะ สีผมใหม่สวยมากขอบคุณค่ะ เป็นนางเอกช่อง3หรอ ตอบยังไงดี หนูเล่นพรชีวันฮะ หนูเล่นเป็นชีวัน เล่นพรหมลิขิตด้วยค่ะ เล่นเป็นแนบลาง เล่นรักสุดใจยายตัวแสบด้วย เล่นเป็นแก้วค่ะ เล่นเลือดเจ้าพระยาด้วย เล่นเป็นสอยดาวค่ะ ใช่ เพิ่งกลับมาบ้านเหรอคะ กลับมาได้สักพักแล้วค่ะ น่าจะถึงสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็เก็บของเล็กน้อยอะไรแบบนี้ แล้วก็ โทรไปแฮปวันเกิดเพื่อน เพราะว่าวันนี้วันเกิดเพื่อนพี เราเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ถึงวันเกิดเพื่อนพี แต่ว่า เพื่อนพีแบบกลุ่มเพื่อนพีเขาแบบไปแฮปกันก่อนอะไรเงี้ย ไป pre birthday ก่อนแล้วพี่แบบ พี่ไปไม่ทัน พี่ก็เลยโทรไปแฮปเพื่อนพีค่ะ FaceTime ไปแล้วก็ เสร็จปุ๊บก็เลย มาถ่าย TikTok ที่เพิ่งลงไปเลยทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้วที่หนูลงไปนะคะ ยากมาก ยากจริงๆ แต่ก็สนุกดีค่ะ เพลงเขาแบบน่ารัก มีเวลาซ้อมไหม ล่าสุดที่ไปซ้อมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องแบบ กลับมาซ้อมอีกสักทีหนึ่ง ก็คือวันอาจจะเป็นช่วงเช้ามั้งคิดว่านะคะ แต่ระหว่างที่พี่อยู่ญี่ปุ่นอ่ะ พี่ก็จะ ฟังเพลงวนไปให้เมโลดี้เข้าแบบเข้าซึมซับเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ให้แบบมันตรงโน้ตตรงคีย์ นอนกี่โมงยังไม่รู้เลยครับ ก็ว่าจะอยากจะ เซ็นให้เสร็จ อยากเซ็นให้เสร็จเลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าแบบมันดึกเกินไป ถ้ากาแฟเริ่มหมดฤทธิ์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะรีบตื่นมาเซ็นพรุ่งนี้ก่อนยังพอมีเวลาอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูไลฟ์หนูแล้วก็ยังไม่นอนกันนะ อาจจะคึกหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้โดบกาแฟไปทั้งหมด2แก้วค่ะ กับเพื่อนไปเกะซ้อมร้องเพลงนะเหมือนจะเดาเพลงได้นิดหน่อยแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ มาช่วยกันร้องนะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แบบแฟนมิตร ครั้งแรกของ 9PP ค่ะ ตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นมากเลยแหละ ไม่ตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่จะได้เจอทุกคนวันงานค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูไปญี่ปุ่นนะ หนูจะ เที่ยวเผื่อทุกคนค่ะ จริงๆ หนูกึ่งๆไปทำงานนิดนึงแหละ แต่ว่าหนูจะถือว่าการทำงานครั้งนี้ก็คือเป็นการเที่ยวไปด้วย แล้วก็จะเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ จะคอยอัปเดตให้ทุกคนอาจจะแอปแดงบ้าง แอปดำบ้าง อะไรแบบนี้ เอาอากาศมาฝากทุกคน ไม่ได้ไปกับพี่ก้าวค่ะ ไปกับพี่เอครับ แล้วก็ไปกับทีมเลมอนมีค่ะ นะพี่เรียงก่อน นี่พี่ก็จะมาเรียง ว่ารูปไหนอยู่รูปแรก รูปไหนนะ อ๋อรูปนี้ ใช่ ใช่ รูปนี้ ตามด้วยรูปนี้ นี่ครับ ทุกคนก็จะได้ โฟโต้การ์ดแบบนี้เลย เรียงก่อน เฮ้ย ลืมอ่ะ โอเค ขอเวลาไปนอนก่อนพรุ่งนี้ทำงานแต่เช้า สำหรับใครทำงานพรุ่งนี้นะคะ รีบนอนนะคะ อ๋อ วันนี้พาเพื่อนไปนอนพีพีตกด้วย เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่พาเพื่อนมานะคะ และขอบคุณที่โดนตกนะ <laughs> อาจจะดูคึกหน่อยนะคะทุกคน ขอโทษ หนูกินกาแฟไป2แก้วหน่อย เอ๊ะ น่าจะแห้งแล้วนะ ไปดูคลิปที่หนูลงด้วยนะ อ๋อบัตรโซน A ได้ photocard กี่ใบ สี่ใบนะคะ ถ้าคิดว่านะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แต่ว่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยครับ แต่ว่าถ้าพี่จำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสี่ใบนะ โอเค มาไลฟ์ให้หายคิดถึงทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่ขอไปเซ็น photocard ก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์หนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไปให้กำลังใจพวกเรา เทวพรหมจุฑาเทพ แล้วก็พี่ๆในงานทุกคนเลยนะคะ ฝันดี good night นะคะทุกคนนอนเผื่อหนูด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ good night ค่ะ